สวัสดีครับ คลิปนี้ลูกค้าก็นำรถจักรยานไฟฟ้ามาให้ซ่อมนะครับ ลูกค้าแจ้งว่า บิดคันเร่งแล้ว ล้อไม่หมุนนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมก็ได้ทำการเช็คไฟแบตเตอรี่นะครับ ไฟแบตเตอรี่ตอนที่มาเนี่ยมีอยู่ประมาณ 2 ขีดนะครับ แล้วผมทำการวัดที่ตัวแบต ก็ได้อยู่ที่ประมาณ 24 โวลต์นะครับ 24 โวลต์เนี่ยปกติมันต้องหมุนได้เนาะล้อ แต่คันนี้ไม่หมุนนะครับ ผมก็เลยทำการชาร์จไฟทิ้งไว้รอบแรก ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ โดยการต่อตรงเนาะ คือแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะมี ในส่วนของปลั๊ก service charge ตัวนี้จะเป็นตัวต่อมาจากปลั๊กนี่นะครับ ปลั๊กชาร์จตัวนี้เนาะ นี่นะครับปลั๊กชาร์จตัวนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการชักปลั๊กออกแล้วก็ทำการต่อตรงสายจะเป็นลักษณะนี้นะครับ หลังจากชาร์จไฟไป 3 ชั่วโมง มีไฟอยู่ประมาณ 40 โวลต์ ผมไม่ได้ทำการลอง test ดูปรากฏว่า รถไม่สามารถจะเคลื่อนที่ได้นะครับ ขั้นตอนถัดมาผมก็เลยเช็คที่ตัวกล่องควบคุมนะครับ เช็คคันเร่ง เช็คกล่องควบคุม เช็คสาย hall sensor ก็ปกตินะครับ กล่องไม่ได้เสีย ผมก็เลยทำการ reset ใหม่นะครับ โดยการถอดปลั๊กทุกปลั๊กออกมาเนาะ แล้วก็เสียบกลับคืนไป หลังจากมาลองบิดอีกทีหนึ่งปรากฏว่า มอเตอร์ก็หมุนแล้วนะครับ แต่ หมุนแบบ ไม่ค่อยมีแรงเนาะ ผมลองไปขี่ดูไม่สามารถที่จะขี่ได้นะครับ เพราะว่า ไม่มีกำลังที่จะหมุนเลย หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยได้ลองชาร์จแบตใหม่อีกรอบนึงนะครับ โดยการชาร์จทิ้งไว้ประมาณ 6 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงเนี่ย สามารถวิ่งได้นะครับ เอาไปวิ่งแต่แบตเตอรี่เนี่ยลดลงเร็วมากเลย แล้วก็ ลองทิ้งไว้คืนหนึ่งสรุป ถึงเช้ามาแบตเตอรี่เกือบหมดนะครับ วิธีแก้ไขนะครับสำหรับอาการแบบนี้ ถ้าเราเช็คแบตเตอรี่แล้วแบตเตอรี่เราไม่บวม หรือแบตเตอรี่ อายุการใช้งานยังไม่นานนะครับ ผมแนะนำให้ถอดแบตเตอรี่ออกมาทีละลูกแบบนี้เนาะ แล้วก็นำมาชาร์จด้วย เครื่องชาร์จ นำมาชาร์จทีละลูกเลยครับ ให้เราเรียงกระแสไฟของแบตเตอรี่ใหม่เนาะ เพราะว่าแบตเตอรี่ถ้าเราต่ออนุกรมไว้เนี่ย ถ้าลูกใดลูกหนึ่งเริ่มเสื่อมหรือว่าไฟไม่เต็มเนี่ย เราก็จะดึงประสิทธิภาพของแบตเตอรี่โดยรวม คือจะทำให้แบตประสิทธิภาพเนี่ยมันลดลงเนาะ นี่ครับเพิ่งสั่งมา สดๆร้อนๆเมื่อวานเลย แล้วก็เริ่มทำการชาร์จทีละลูกนะครับ ช้าหน่อยแต่ก็สามารถ ทุ่นรายจ่ายของลูกค้าไปได้เยอะนะครับ เพราะว่าแบตใหม่เนี่ยราคามันก็ค่อนข้างสูงเนาะ